ปิดฉากบุกรุก เขากระโดง เมื่อกรมที่ดิน ใหญ่กว่าศาล แทบไม่น่าเชื่อว่าในช่วงปลายเดือนตุลาคมที่สังคมกำลังพุ่งความสนใจไปที่คดีฉ้อโกงหลายคดีแต่หน่วยงานราชการอย่างกรมที่ดินได้ทำการปิดฉากคดีบุกรุกเขากระโดงอันโด่งดังของตระกูลชิดชอบคดีที่ศาลได้สั่งให้กรมที่ดินเร่งเพิกถอนเอกสารสิทธิผู้บุกรุกที่ดินเขากระโดงของการรถไฟแต่กรมที่ดินก็ยื้อเวลามาปีกว่าและเพิ่งทำหนังสือถึงการรถไฟว่าไม่เพิกถอนและควรยุติได้แล้ววันนี้7ดอกจิกจะสรุปให้ฟังครับเป็นเวลา20 เดือนพอดีที่ศาลปกครองกลางมีคำสั่งเมื่อวันที่30 มีนาคม 2566 ให้กรมที่ดินตั้งคณะกรรมการสอบสวนเพื่อพิจารณาเพิกถอนเอกสารสิทธิทับซ้อนบนที่ดินเขากระโดงจังหวัดบุรีรัมย์ของการรถไฟแห่งประเทศไทยทั้งที่ศาลกำหนดเวลาในการสอบสวนบวกกับขยายเวลารวม 120 วันแต่กรมที่ดินหน่วยงานในสังกัดกระทรวงมหาดไทยของมท.1 นายอนุทินก็ใช้ลีลาสับขาหลอกถ่วงเวลาไปเรื่อยๆกว่าจะตั้งคณะกรรมการสอบสวนชุดที่1กว่าจะเริ่มสอบสวนแถมยังตั้งคณะกรรมการสอบสวนชุดที่2ซะอีกแล้วก็ถ่วงเวลาในการลงพื้นที่ทำการรังวัดที่ดินไปเรื่อยๆกว่าจะได้ข้อสรุปก็ปาไปแล้ว600กว่าวันแต่ที่น่ารังเกียจน่าขยะแขยงในกระบวนการสอบสวนก็คือการแต่งตั้งบุคคลที่เข้ามาเป็นกรรมการสอบสวนทั้งชุดที่1และ2ได้ยินตำแหน่งของคณะกรรมการสอบสวนแล้วเป็นใครก็เดาได้ว่าไม่มีทางสั่งเพิกถอนสิทธิ์แน่นอนคณะสอบสวนชุดที่1มีผู้ตรวจราชการกรมที่ดินเขตที่13ซึ่งดูแลพื้นที่ในบุรีรัมย์อยู่ด้วยมีนายอำเภอเมืองบุรีรัมย์มีหัวหน้านายทะเบียนสำนักงานที่ดินบุรีรัมย์มีหัวหน้าผู้ตรวจราชการกรมที่ดินมีนายอำเภอเมืองบุรีรัมย์มีนายกเทศมนตรีตำบลอีสานซึ่งเป็นหัวหน้าทีมกลุ่มเพื่อนเนวินพูดง่ายๆก็คือบรรดาคนที่มาสอบสวนล้วนแต่เป็นข้าราชการในสังกัดกรมที่ดินและข้าราชการฝ่ายปกครองท้องถิ่นในพื้นที่ของตระกูลชิดชอบมีความสนิทสนมใกล้ชิดกับตระกูลที่กำลังถูกตรวจสอบโดยมีเสี่ยหนูคนสนิทชนิดยอมให้นายเนวินเตะตูดเป็นรัฐมนตรีมหาดไทยเป็นผู้บังคับบัญชาโดยตรงของกรรมการสอบสวนทำให้กรมที่ดินทำหนังสือแจ้งไปยังการรถไฟว่าคณะกรรมการสอบสวนมีมติเป็นเอกฉันท์เห็นสมควรไม่เพิกถอนหรือแก้ไขหนังสือแสดงสิทธิ์ในที่ดินรถไฟเนื่องจากการรถไฟไม่มีหลักฐานเป็นข้อยุติว่าที่ดินดังกล่าวเป็นที่ดินของการรถไฟและจึงเห็นควรยุติเรื่องนี้ทั้งๆที่ก่อนหน้านี้ศาลจังหวัดบุรีรัมย์ศาลอุทธรณ์ศาลฎีกาเคยพิพากษาคดีแบบเดียวกันนี้ให้เพิกถอนเอกสารสิทธิ์และให้ผู้บุกรุกย้ายออกไปมากมายซึ่งทั้งหมดเป็นเพียงชาวบ้านธรรมดาแต่กับผู้บุกรุกที่เป็นนักการเมืองใหญ่สามารถใช้ข้าราชการกรมที่ดินและข้าราชการท้องถิ่นพลิกผลการสอบสวนแบบสวนทางกับคำพิพากษาของศาลถึงแม้ว่าการรถไฟแห่งประเทศไทยสามารถดำเนินการเพื่อพิสูจน์สิทธิที่ดินเขากระโดงในชั้นศาลได้ต่อไปแต่คนที่สั่งให้การรถไฟเดินหน้าต่อหรือพอแค่นี้มิใช่ผู้ว่าการรถไฟมิใช่นายสุริยะรัฐมนตรีคมนาคมแต่เป็นนายใหญ่ทักษิณหากมีการสั่งให้การรถไฟชะลอเรื่องไว้ก่อนเพื่อเป็นชนักติดหลังของผู้ใหญ่เนวินรับรองได้เลยว่าพรรคภูมิใจไทยจะต้องยกมือสนับสนุนนโยบายทุกๆเรื่องของเพื่อไทยแน่นอนติดตามเจาะลึกแบบนี้ได้ที่7ดอกจิกครับ